สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราจะมาทำ random กันนะคะในหัวข้อใครที่กำลังจะเข้ามามีบทบาทในชีวิตของเรานะคะอ่า random นี้เป็นนะคะหัวข้อโดยรวมนะคะเป็น timeless นะคะเพื่อนๆสามารถเข้ามาดูได้ทุกเมื่อนะคะดู energy นี้ตอนไหนเป็นพลังงานของตอนนั้นนะคะไม่อินไม่ซีเรียสนะคะดูเพื่อความบันเทิงนะคะคอมเมนต์แต่สิ่งดีๆคอมเมนต์แต่สิ่งที่สร้างสรรค์นะคะรับเอาแต่พลังบวกนะคะคิดบวกพูดบวกนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะย้อนกลับเข้ามาสู่ตัวเพื่อนๆนะคะในรูปแบบของพลังงานบวกนะคะโอเคนะคะมาเริ่มเลยนะคะว่า ใครที่กำลังจะเข้ามามีบทบาทในชีวิตเพื่อนๆนะคะ ใบแรกคืออะไรครับนะคะสองดาบนะคะขอขยายหน่อยนะคะไนท์ถือดาบนะคะคนธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ The World นะคะมีคนธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนไกลนะคะ อ่า Queen of Pentacles นะคะ อ่าธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะอ่ะนะคะคำใบ้คือนะคะใครบางคนก็ ดิวอยู่กับคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนไกลหรือคนในเครื่องแบบนะคะธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ คุณหรือเขาเคยแบบตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเอายังไงต่อในความสัมพันธ์นี้นะคะยึกยักยึกยักกันไปมานะคะถามว่า move on จากกันและกันได้ไหมก็ไม่ได้นะคะถามว่านะคะ อ่ายังอยู่ในชีวิตกันไหมก็ไม่ชัวร์อีกนะคะแต่คุณกับเขามีความรู้สึกดีๆให้กันนะคะอ่ะโอเคนะคะ The Magician คนคนนี้เป็นคนฉลาดหลักแหลมนะคะคุณกับเขาไม่คุยกันตอนนี้นะคะบล็อกความสัมพันธ์ไปไม่ได้หมายถึงว่าบล็อกขาดการติดต่อสื่อสารทางโซเชียลมีเดียนะคะคุณกับเขาแค่นะคะแค่ไม่คุยกันนะคะคือบางคนก็ไม่ได้บล็อกแต่ไม่คุยกันเนี่ยนะคะเลือกที่จะเก็บตัวเงียบอยู่คนเดียวนะคะ คุณ มีเรื่องมีประเด็นบางอย่างกับเขานะคะแล้ว เขาไม่ต้องการนะคะ ที่จะนะคะ อ่าเขาเรียกว่าอะไรไม่ต้องการที่จะให้ปัญหานี้มันลุกลามบานปลายก็เลยต่างคนต่างเงียบนะคะต่างคนต่างเก็บตัวนะคะอยู่ในที่ของตัวเองนะคะที่หมอเห็นตอนนี้นะคะเนี่ยนะคะสักพักหนึ่งเดี๋ยวเขาก็ติดต่อกลับมาหาคุณนะคะ <laughs> นะคะพูดยังไม่ทันได้ขาดคำนะคะเขาจะเป็นคนลงมือ action เองนะคะคนคนนี้ที่จะเข้ามามีอิทธิพลในมีบทบาทมีอิทธิพลในชีวิตคุณนะคะเขาจะเป็นคนติดต่อหาคุณเองนะคะคุณไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะคุณแค่นั่งสวยๆหล่อๆอยู่ในที่ของคุณไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเขาก็มาเดินยิ้มแฉ่ง อยู่หน้าบ้านคุณเหตุผลเพราะอะไรเขา move on จากคุณไม่ได้นะคะ ถามว่าพยายามไหมที่จะ move on นะคะก็ไม่ใช่การพยายามที่จะหนีจากคุณไปหรือว่าอะไรนะคะแต่นะคะ เขาเขาไม่สามารถที่จะ move on หรือว่า ไม่อยากที่จะ move on มากกว่านะคะเพราะว่าดูจากพลังงานไพ่แล้วเนี่ยยังคิดถึงยังห่วงใยเลยยังส่องคุณตลอดเวลานะคะเนี่ยคนคนนี้คือคนที่จะเข้ามามีบทบาทในชีวิตคุณเร็วๆนี้นะคะยังห่วงใยเนี่ยคนที่คนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนไกลคนในเครื่องแบบหรือว่าคนที่แบบว่ามีประเด็นกันกับคุณไม่รู้จะเอายังไงนะคะ นะ The Lover นะคะ <laughs> ยังรักยังห่วงใยจริงๆนะคะ ห่วงใยรักนะนะคะ เขายังรักยังห่วงใยคุณนะคะ เดี๋ยวก็ติดต่อสื่อสารมาบอกแล้วนะคะ เห็นตั้งแต่ไพ่ใบนี้แหละ ที่ว่าจะติดต่อสื่อสารเนี่ย ที่เขาจะมาเนี่ยนะคะ แปดไม้เป็นไพ่ของการติดต่อสื่อสารอยู่แล้วนะคะ มันเป็นไพ่ของ อ่า คุณจะได้รับข้อความไม่เกิน แปดวัน แปดนาที แปดชั่วโมงนะคะ แปดสัปดาห์ แปดวันนะคะ ไม่ถึงแปดปีหรอกค่ะ เร็วขนาดนี้นะคะ ไม่ ไม่มีทาง แปดปีก็คง เออ ลูกดวงหมอเบลมีผัวใหม่ มีเมียใหม่กันไปหมดแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ไม่ต้องใส่ใจนะคะ ถ้าจะนานขนาดนี้นะคะ เพราะอะไรเขาจะบอกเหตุผลคุณว่านะคะ เขาเสียใจ เขาขอโทษนะคะ ไพ่นะคะกกขามชาแนลก็ออกนะคะ ในพลังงานนี้เขาจะบอกคุณนะคะ ถึงเหตุผลที่เขาติดต่อมาว่าเขาเสียใจ แล้วเขาก็คิดถึงคุณจริงๆนะคะ เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ไม่ว่าพวกคุณจะมีประเด็นกันเรื่องอะไรก็แล้วแต่เขาจะอธิบายให้คุณรู้ว่าเพราะอะไรนะคะ แล้วเขาจะทำยังไงต่อไป เขาจะบอกคุณนะคะ เนี่ยเขาจะบอกคุณว่านะคะ เขารักคุณจริงๆนะคะ แล้วเขาก็เสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น เขาไม่ได้ตั้งใจ เขาจะบอกคุณแบบนี้นะคะ เนี่ยนะคะ เขาเสียใจจริงๆกับสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็สิ่งที่ผ่านมาที่เขาเคยตัดสินใจไม่ได้ หรือว่ายึกยักกับคุณมานาน เขาจะบอกคุณว่าเขาเสียใจนะคะ เขาบอก เขาจะบอกคุณว่า เออ เขาได้รับผลของการกระทำแล้วเรียบร้อยนะคะ The Judgment นะคะ แล้วก็นะคะ เขาอยากจะเดินทางมาหาไพ่ The Chariot เป็นไพ่ของการเดินทางมาหา เขาจะบอกคุณว่าเขา เขามาหาคุณได้ไหมนะคะ หรือว่าเรามาเจอกันได้ไหม เรานัดเจอกันได้หรือเปล่านะคะ และก็ The Justice นะคะ เขาจะมอบความยุติธรรมให้คุณเนี่ยนะคะ ถ้าคุณเป็นเด็กถือไม้คนนี้นะคะ เขาจะมอบความยุติธรรมให้คุณ เขาจะบอกคุณว่านะคะ คุณนะคะ จะได้เป็นคนที่ถูกต้องตามคำนองครองธรรมนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการเขาจะให้คุณนะคะ The Justice นะนะคะ เนี่ยเขาชอบคุณจริงๆนะคะ เขาจะขอบอกคุณว่าเขาขอโทษก็เสียใจนะคะ เขาจะบอกคุณซ้ำแล้วซ้ำอีกนะ ว่าเขาขอโทษเขาเสียใจ เขายอมแล้ว เขายอมโซโลล่ามให้คุณแล้วเนี่ยค่ะ <laughs> ใบนี้นะคะ แล้วเขาก็เครียดมากนะคะ เครียดจริงๆนะคะ เนี่ยเขา เขาน่าจะเป็นคนที่มีพลังงานธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุมจริงๆนะคะ เขาอยากจะวนเวียนนะคะ อยู่ในชีวิตของคุณนะคะ ตลอดไปนะคะ เขาบอกว่าเขานะคะ มองเห็นนะคะ แสงสว่างเดียวที่เขามองเห็นตอนนี้ก็คือคุณนะคะ คุณคือแสงสว่างในชีวิตเขานะคะ คือทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ you are my everything เลยนะ ตอนนี้นะคะ The Sun ก็ออกนะนะคะ แล้วก็เขาบอกว่านะคะ เขาไม่อยากให้มันจบลงแบบนี้นะคะ เขาจะโละนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างออกไปนะคะ ตัวเลือกช้อยอะไรต่างๆหลายๆอย่างนะคะ เนี่ยเขายอม give up เขายอมแพ้ให้กับสิ่งเหล่านั้นแล้วนะคะ อ่ะนะคะ เขาคิดถึงคุณจริงๆนะคะ The Moon ก็ออกมานะคะ เพราะคุณเป็นผู้หญิงที่สมบูรณ์แบบแล้วในชีวิตเขาตอนนี้นะคะ ถ้าจะแบบ จะเรียกว่าเปรียบเทียบก็ไม่ได้นะคะ เขาจะเรียกว่านะคะ เขาได้ค้นพบแล้วว่านะคะ เนี่ยหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ผ่านมานะคะ มันไม่ว่าเขาจะมีช้อยมีตัวเลือกเยอะแค่ไหนนะคะ ก็ไม่มีใครสามารถเปรียบเทียบกับคุณได้นะคะ คุณสวยคุณหล่อคุณดูดีขึ้นนะคะ ตัวเลือกที่ไหนมาก็นะคะ เขาก็จบกับตัวเลือกนั้นนะคะ เนี่ยนะคะ แล้วนะคะ เขาก็ไปต่อกันไม่ได้ ไม่รู้ว่าเขาไปทดสอบกับใครมาบ้างนะคะ กี่คนต่อกี่คนไม่รู้นะคะ คุณคือผู้หญิงที่ดีที่สุดนะคะ แล้วเขาจะยอมนะคะ ลดกำแพงลงนะคะ เขาอยากให้คุณหายโกรธนะคะ เนี่ยเขารู้ว่าคุณก็ยังโกรธเขาอยู่นะคะ เนี่ยคือคนที่จะเข้ามามีบทบาทในชีวิตคุณนะคะ หลักๆเลยนะคะ คือคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนไกล คนในเครื่องแบบนะคะ หรือคนที่มีความแตกต่างจากคุณนะคะ แล้วก็มีประเด็นกันกับคุณนะคะ ต้องการที่จะติดต่อสื่อสารมาแน่นอนชัวร์ป้าบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะเข้ามามีบทบาทในชีวิตคุณนะคะอ่ะนะคะ ขอดูคำแนะนำจากจักรวาลหน่อยนะคะว่า อ่ะคนที่จะเข้ามามีบทบาทกับคุณนะคะ คือคนที่มีประเด็นกับคุณนะคะคำแนะนำจากความรักนะคะไพ่ The Romance Angel นะคะ จะบอกว่ายังไงนะคะ กับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ Engagement อ่าเพื่อนๆที่มีเกณฑ์จะแต่งงานเหรออ่า มั่นหมายนะคะ สวมแหวนแต่งงานนะคะ เขาจะบอกคุณว่า เออ เรามั่นกันได้ไหมอะไรประมาณนี้นะคะ Let's go of control issue เขาจะบอกให้ปัญหานี้มันจบไปนะคะ ด้วยการขอคุณมั่นหมายนะคะ แล้วก็ forgiving and learning ค่ะ ถ้าจักรวาลบอกว่าถ้าคุณยังรักยังมีใจให้เขาอยู่ก็สามารถที่จะให้อภัยเขาได้นะคะ forgiving and learning นะคะ ถ้าเขาให้ข้อเสนอดีๆมานะคะ อันนี้เห็นตั้งแต่ไพ่ The Justice แล้วนะ เนี่ยที่แม่หมออ่าเล่าให้ฟังนะคะเนี่ยไพ่ The Justice ซึ่งว่าเขาจะมอบความยุติธรรมให้เพื่อนนะคะ เขาจะให้สถานะคุณหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่ไพ่ The Engagement ก็ออกมานะคะในในคำแนะนำด้วยเหมือนกันนะคะ ก็มองว่านะคะ เพื่อนๆก็จะได้มีโอกาสไปนะคะ สวีทหวานแหววก็เข้าไปฮันนีมูนนั่นนี่นะคะ และก็นะคะ this could be the one นะคะจักรวาลบอกว่าคนนี้แหละจะเป็นคนที่ใช่ของคุณแล้วแหละนะคะ แล้วก็ wedding ก็ออกมาอีกอ่า เดี๋ยวก็จะได้แบบมีโมเมนต์ โอ้ มาทั้ง engagement นะคะ random นี้นะคะ มาทั้ง wedding นะคะ มาทั้ง honeymoon <laughs> ออกมาเป็นฉากๆนะ เห็นไหมนะคะ ออกมาเป็น อ่า นะคะ เรียงกันเลยนะคะ มั่นหมายแต่งงานฮันนีมูน อ่า นะคะ this could be the one นี่แหละคือคนที่ใช่นะคะ forgiving and learning คุณต้องให้อภัยเขาก่อนนะคะ เนี่ยเนี่ยค่ะไพ่ออกมาเป็นฉากๆตอนๆแบบนี้ แล้วก็ let's go of of control issue ก็คือจบปัญหานี้ไปซะถ้าคุณมีประเด็นกันอยู่นะคะ ก็ เป็นคำแนะนำดีๆจากจักรวาลว้าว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 นะคะไพ่ออกมานะคะอ่าแม่หมอก็สับไพ่แล้วนะ แต่เขาออกมาเป็นแบบนี้เลยนะคะ พลังงานของเพื่อนๆตอนนี้นะคะ ถ้าจบปัญหากันได้เคลียร์กันได้นะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้มั่นหมายแต่งงานกันนะคะสำหรับคนที่จะเข้ามามีบทบาทกับคุณตอน